เจนนี่เจนจินนี่ สวัสดีทุกคน
อย่า อะไร
อยากเห็น react ทีมภูเก็ตเลย ยินดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ภูเก็ตปังมาก
วันนี้มีผู้ชายมาเชียร์ด้วย
ไม่ ปลุกผมมา
คุณใต้คะ
คะ
ใครเป็นคนให้กชเบลนั่งตอนชุดว่ายน้ำคะ
ไม่ใช่
จะเป็นกูสอนเนี่ย <laughs> จะเป็นกูสอนเต้นนะก็จะเป็น่กูสอน
ไม คือเรื่องท่าน้องมีท่าเยอะอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ fix เพราะว่าจะเน้นเรื่องเดิน
น้องเป็นไทย โอเค
ใช่น้องเดินแข็งแรงมากเห็นไหม
ไม่ตอนนี้นั่งไงลูกครูรู้มาก่อนไหม
ตกใจค่ะไม่รู้
<laughs> ทุกคนอึ้ง
ไม่รู้มาก่อนอึ้งค่ะก็เลยทักไปว่า ฝีมือใคร ฝีมือใคร
feeling เดียวกับโยนผ้าของชาลีน่าไหม
ใคร ใช่เอ๊ะฝีมือใครแต่ก็ดีใจแต่ถ้าวันนั้นไม่ทำท่านั้นคนก็จะไม่พูดถึง final
ก็เงียบเนาะถูกต้อง
ใช่
นี่คือทุกคนก็คือ
เราคิดมาแล้ว
วันนั้นถูกต้องค่ะวันนั้นก็คือกชเบลทุกพื้นที่ของจริง ต่อไปตามแม่เอ็มเธออย่าเลย ลูกสาวชาลีน่าจะกลับมาใหม่ เธอเจอเธอไม่ควรให้นางพักไหมเธอให้นางประกวดต่ออีกเหรอ เอาความจริง
ไปถึงอะไรอะคะ
ชาลีน่านะ
อ๋อใช่ค่ะ
โอ้
ให้น้องเป็นเซเลบและเป็นสสของทุกคน่
ใช ทุกคนจริง ไอ้นี่มา MUT ไหมไม่รู้ค่ะถามคนนี้ นี่คนนี้จะมา
ไม่ <laughs> หนูแก่แล้วหนูปล่อยให้หนู มีลูกสาวดีกว่า
เดินให้เด็กมันดู
เดินได้ตรงไหนก็เดินได้แม่ไม่ต้องเวทีก็ได้
พี่ซูไม่ได้มาค่ะวันนี้พี่ซูถ่ายละคร2 วันเลย จริงๆนางอยากมามากเตรียมชุดไว้แล้วด้วยนะแต่ว่าน้องถ่ายละคร2 วันติดเลย ดูสวยมากทีมภูเก็ตสุดยอดขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะเนี่ยไม่มีใครกดแชร์อะไรเลยไม่มีใครกดหัวใจเลย กดบ้างอะไรบ้างเนาะอย่าดูอย่างเดียว
กดเองได้ไหมอะคะหนูอยากรู้ว่าถ้าไลฟ์เองอะกดเองได้ไหมอุ้ย
เรียนดูคนอะไรได้
ได้นี่แม่ก็กดเองสิคะ
ลุ้นนางตอบคำถามเวอร์แต่ดีกว่าที่คิดก็ลุ้นค่ะ <laughs> ทุกคนลุ้น
ลุ้นหนักมากแบบเมื่อคืนซ้อมแบบดึก
ทุกคนลุ้นค่ะแต่ว่าก็ใดๆก็คือน้องเก่งมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณโอ้ยขอบคุณค่ะ
ฮะ
ฮะ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยปะที่มีมง
จำไม่ได้สวยขึ้นเยอะเลย
สองโมงติดกันใช่
B2B ใช่ค่ะ B2B ของอุ้ย มีผู้ชายหนึ่งมีผู้ชายเดี๋ยวดูผู้ชาย
ยอด หิว
พี่ว่าอะไรพี่ผู้ชาย
เป็นเรื่องแล้วไง
ไม่หิวข้าว
ผมกดดันแล้วทีเนี้ย
ได้ได้จ้ะพี่ได้
ได้
เหมือนนักเรียนญี่ปุ่นกับสาว
พี่กบเจมส์จะกินเฮดโอ ฉันมีเพื่อนแล้ว
เตรียมแล้วพรุ่งนี้เห็นบอก
โอ้พี่กบโอเค ทุกคนอยู่ข้าวมาก
ดีนะไม่ได้โพสว่าจะตัด skinhead
ปีหน้าตาหนุ่มนะ
ไม่รอให้โตเลย
ทุกคน ดูผู้ชายต่อแม่นะ
เอ้า เลยเหรอ
นี่ไงดูผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายในชายแท้ เขาบอกว่าภูเก็ตอุ๊ย เสี่ยวโอทุกคนไม่ได้กินจริงนะ ทุกคน เต็มตัวเลย อยู่ข้าง
เน็ตแม่ดีจังเลย
นี่ เธอก็เก่งนะเธอก็รออยู่ถ่ายรูปทุกปีนะ เลิศนะ
แม่มาเวนี้ตั้งนานแล้วค่ะมาทุกปีมาตลอดเวลาค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ ยังไงสิแม่พี่กบพี่คิม
พี่คิมขอสัมภาษณ์นิดนึง
ได้พี่คิม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอเข้ากล้องได้ปะ
ได้นี่ไง
อยากเข้ากล้อง
ทัวร์มาลงเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก่งมาก เก่งมาก
โอ้ย skinhead skinhead พี่คิม เชิญเข้าไป
ไป
เฮ้ยจริงด้วยคอนเซ็ปต์ของมิสแกรนด์ภูเก็ต History Maker
เอาเดี๋ยวทุกคนมาถ่ายมา คุณแม่อยู่ไหนเอาแม่มา
ทุกคน
ปีที่แล้วไงที่เราถ่าย
ถ่ายรูปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ่ายรูปก่อน พี่ เอาแล้วเราเข้ากล้องทำไมอ่ะ
เอาทุกคน
ทุกคนเหรอฉันขอเข้าด้วยแล้วกัน
แม่อยู่ไหน แม่เบลอยู่ไหน
ทุกคนถ่ายรูปค่ะทุกคนเห็นหลังยายเบลก่อน ยืดค่ะ
หนูต้องยืดค่ะแม่
เย้
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่เราขอบคุณจริงๆที่ลูกก็เชื่อในทีมภูเก็ตนะครับเราก็ทำงานด้วยกันแต่ทั้งหมดทั้งปวงจะบอกว่าอยู่ที่ตัวหนูอยู่ที่หัวใจกำลังใจหนูหนูทำดีที่สุดวันนี้ดีใจมากๆที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่พยายามตลอดทุกวันทุกแคมเปญทุกอย่างกชเบลใส่สุดตีนเลยบอกเลยเพราะฉะนั้น นี่คือรางวัลของหนูทุกคนตบมือเลยครับ คุณแม่อยู่ข้างหลัง
ตีนแตกเลย
ลุก
กชเบลมาถ่ายรูป
เดี๋ยวคุณแม่นั่งพับเพียบไม่ได้นะ
เออเร็ว
ขอบคุณมากแม่ กอดเลย กอดแม่เลย เมื่อกี้ก่อนที่ประกาศอ่ะหนูเรียกแม่ใช่ไหม หนูบอกว่าอะไรลูก ทุกคนได้ยินนะ ตอนนี้กราบเพราะว่า เอามงด้วย
อ่า
กชเบล
ได้ยินนี่ไอ้เจ้ากัดบอก นี่มิเบลก็ได้ยินเขาบอกว่าได้ยินเขาร้องไห้เลยตอนที่หนูจะจับมือแล้ว หนูบอกว่าหนูรักแม่มากนะคะอะไรเงี้ย น่ารักมากน่ารักมาก
อ่า
แม่หอมน้องคืนลูกแม่
เหมือนผู้บ่าวสาว
ขอบคุณมาก ได้ เอาตรงนี้เลยได้ค่ะ
เอาจริงดิ ไป แม่เบลไป เลย
ไป
เจอเลยครับเจอเลย แม่มาแม่มา
แล้วเหมือนแป๊บนึงนะลูกอ้าเสียว
เขาบอกว่าไม่อ้อมแล้วคือขอชูทุกคนเลย ยืนรอ ขอบคุณมาก
ยืนรอตรงนี้ไม่ยังไม่ถ่าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบยืนก่อน
ยืนขอบนะคะยืนขอบเลย
อ๋อมันยุบเหรอโอเค
รอเลยจ้า balance กันนิดนึงนะข้างนู้นนิดนึงนะ
เขามาฝั่งนี้ได้ลูกมามาอีต้าฝั่งนี้
ไหนไปจ้ะ
ได้ลูกมา
อันนี้เอาไปเก็บมันยกใช่ไหม
ไป
มันยกมันเลี้ยวผมหน่อย
มันเป็น turntable ค่ะ
อ๋อ
วางไว้ข้างหลังก่อน
โยก
วางไว้ก่อน
อ่ะพี่หลินไหนเอ๊ะ
เบียร์เป็นเบียร์ไปไหนอ่ะ
ไหนแซลมอน
เบียร์
เบียร์
ไม่เข้าตรงนี้ไม่เข้าซ้อนหน้าหรือซ้อนหลังไหมคะมันเหมือนเอียงข้างนี้ค่ะ มันหนักข้างนี้
หนักข้างนี้
ไม่หมดค่ะ
ไม่หมดเหรอ
ต้องสองแถว
แล้วก็แถวหน้าย่อไหมโอเค
มีสองไปลูก
นางงามต้องย่อเหรอ
ผู้หญิงอยู่หน้า
หน้าผู้ชายอยู่หลังค่ะ
อุ้ย
ระวังระวังระวังอย่าเกินเส้นขาว
ถ้าเหยียบต้องเลยสีขาวมาค่ะ
โอเคได้ลูกแม่
ผู้ชายฝั่งนี้ไปเติมข้างนู้นค่ะ
ทุกคน
ไปพี่อย่ามาเติมหนูสิไปข้างนู้นค่ะ
แพทริกเหรอ
มา
เอามาไอ้ไปพวกน้องๆมายืนเลย
อย่าต่อท้ายไปซ้อนหน้าลูก
มา
มานี่มันบังมา
อยู่กินฮอตพอตอยู่เนี่ย หมดโอเค เอาแม่ล่ะแม่
คุณแม่ค่ะแม่มาเร็วแป๊บนึงนะทุกคนนะแม่มาตรงนี้ได้ค่ะ
แม่
พี่ปอนไม่เข้าหรอ
เอาปอนมาด้วย
พี่ปอน
รีบแก้ปัญหานะคะ อย่าให้คนว่ารัฐบาลได้ว่าเป็นวัว
ทุกคนค่ะทุกคนหน้าทีมงานเรานะคะพี่คิมค่ะ ดีใจกับทุกคนค่ะ โกนผมด้วยไหม
โอ้ไม่
พี่กบ
เดี๋ยวย่อเดี๋ยวมาแล้วย่อ ตามหลินซอไว้เกิน
หนูฝากถือไลฟ์หน่อยนะ
ทุกคนมา เดี๋ยวเราก็จะเบลมานะคะทุกคน
เดี๋ยวลุยไปต่ออินเตอร์เดี๋ยวไปปักกระเป๋าลูกที่กินข้าวนะคะ อ้าวแล้วทำไมตะวันอยู่อ่ะ ลูกผู้หญิงยังไม่มาใช่ไหม
เอา
เป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว
เอ้ย อย่าสลดนางหาโมอยู่เมื่อกี้เดินหาโมอยู่นางบอก เออ ระวังตกนะระวังขอบ
ระวังนะระวังนะ
ระวัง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 ข้ามขอบมา อ๋อครับผมเชิญครับเชิญครับ ย่อข้างหน้าก็ได้นะครับ เอาเลยครับ ใครรู้ตัวว่าไม่สูงหลังขย่งนะฮะ โอเค one and only โอเคอีกรอบหนึ่งเย่เลยเย่
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคน
กินข้าวได้นะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เอารูปนี้เอากล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน1 2 3 1 2 3
1 2 3 2 3 4มาจ้ะ
มงสามปะ
ครอบครัว ครอบครัว ของครอบครัวเบลออกกล้องนี้นะ
ไหลอยู่
อะไรไม่เอา
นี่ค่ะทัวร์มาลงเลยคนนี้ค่ะคนต้นเรื่อง
ต้นเรื่องอะไรเรื่องไหน เรื่องอะไรครับ เดี๋ยวเอาพาไปถ่าย
โอเคค่ะ
ต้องไปถ่ายเพราะว่ามีเพื่อนเขาอยู่ มีเพื่อนเขาอยู่รอ
ไปค่ะทุกคนกินข้าวกันกินข้าวได้แล้ว กินข้าวได้แล้วทุกคน โอ้ยเป็นไงคะ เธอถ้าฉันอยู่ข้างนอกไม่มีเลขาค่ะ บ๊ายบาย
เขาเป็นลมหรอ เป็นลม
โอเคครับไป นี่ลงทางนี้ที่บันไดอยู่ โรงแรมทิวลิปโกลเด้นทิวลิป
โกลเด้นทิวลิป
อยู่ตรงข้ามนี่
นี่ไงโกลเด้นทิวลิป บางกะปิใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงข้ามนี่ถูกแล้ว ว่างไหมบ่ายโมง after party ไปกินอะไรกัน เพราะว่ากลางคืนน้องเข้ามาที่นี่
ก็สัมภาษณ์ได้หน่อยค่ะ ได้เดี๋ยวไปนี่คือ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ในตรงนี้เลยพี่กบให้พี่กิมมาแล้ว
โดดเลยค่ะ อย่าทำเล่นนะคะมี
ทุกคน อยู่ครับปะ จ๋า สวัสดีครับสวัสดีครับกี้ ไปกินข้าวไปก็เสร็จแล้วไปเราไปข้างล่างก่อน
พี่คิมอ่ะอ๋อนี่
พี่กิมสัมภาษณ์ก่อนพี่กิมหลายหลายเรื่องอยู่
จริงๆเป็นคนที่หิวที่สุด
ใช่แต่ว่าถ้าไม่หนีออกก็ไม่ได้ไปนะ ต้องดึงพี่กบไปหลังเวที
กบไปหลังเวทีครับ
พี่กบไปหลังเวที
ใช่ครับ เห็นเดินเข้าไป
สวัสดีทุกคน
ครับผม
มง
ครับ ขอบคุณมากครับ B2B ใช่ไหม
เราไปก่อนไหมหรือว่าไง
เชื่อไหมว่าพี่จำภาพน้องๆตอนที่ไปมิสแกรนด์
เดี๋ยวรอ
แล้วแบบว่า
ทุกคน หิวข้าวมาก
เรื่องกันสิ เพราะงั้น
เบียร์
ใจมากวันนี้ก็
กินข้าวต้องเก็บของปะ
คิดว่า
ไม่เก็บ เราไปก่อนปะเราไปก่อน ข้างล่างไง กินข้าวไหม เออไป
ไปกับพี่พ่อหนู
ไปรอข้างล่างเลย
นี่ไปแม่
ไปรอข้างล่าง
กินข้าว จะเป็นลมแล้วไปเดี๋ยวเขาตามไปเรา
หิวมาก ไปไหนอ่ะ
กินข้าวข้างล่างเขาจองคิวมา
ข้างล่างมีที่กินเหรอ
สุดมี มา ไม่ยอม
ได้แต่อันนี้ก่อนไง
เนี่ยบอกแล้วบอกครูใต้แล้วนี่ไงนี่ไง ไม่งั้นถ้าไม่ไปกันมันจะไม่ได้ไปกันสักที
เดี๋ยวบอกนู่นไงไอ้
บอกเบียร์แล้วบอกเบียร์แล้วเบียร์อยู่กับหลิน ปอนอยู่กับน้องข้างหลังเดี๋ยวให้น้องตามไป
อ๋อตามอยู่ใช่ไหม
ใช่เขาตามเขารู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนนะไป
เขาเรียกตัวกลับไปแล้วไม่ได้ถ่ายรูป
เฟ
ไปกับบอสแล้วไงนั่นแหละพอแล้วไม่รู้
แม่ ไป
เอาแล้วเขาเอาไปไหนแล้วอ่ะ
ใคร
เขาเอาตัวไปไหนแล้วเหรอ
เราไปก่อนเขาตัวไปข้างหลัง ทุกคนกินข้าวไหมกินข้าวยัง ไม่ไหวแล้วจะเป็นลม ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณที่เชียร์ทีมภูเก็ตนะมิสแกรนด์ไทยแลนด์เรา ประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวเจอกัน MUT ภูเก็ตนะคะทุกคน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ตรงไปเลย ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ สวัสดีครับคุณครับ
จุดรักไปหมด
สวัสดีครับ อร่อยไหมเดี๋ยวเปิดจากก้าพรุ่งนี้ซื้อด้วยนะ
เปิดแล้ว
อยู่ข้าวอุ้ยดีน้ำอะไร ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนมากๆเลย
Record about your go to club. I will send next to Indonesia.
ไม่ไหวแล้วอยู่ข้าวมากทุกคน ขออนุญาตไปก่อนนะคะ จะเป็นลม ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยที่คอยเชียร์แล้วก็คอย support นะคะใครที่กดตะกร้าก็ขอบคุณทุกคนด้วย แม่รอพี่ซูแล้วพี่ซูอยู่ไหน พี่ซูไม่ได้มา เอาเลยเดียวเหรอ เดียวก็ไม่ค่อยไม่ได้เดียว ทุกคนไม่มี ยังไม่มีคนสมัคร MUT ภูเก็ตทีนี้ ทุกคนทำยังไงดี
มาหาแถวนี้แล้วเนี่ยมาหา
เร็วๆค่ะ
หิว
เป็นลูกแม่ต้องเดินเร็ว
หม้ออะไรนะ หม้อฮอตพอตต้มแล้วค่ะ
หิวข้าว
หม่าล่าต้มรอแล้วค่ะ
อุ้ยแล้วแม่ปอนแม่พี่ปอน
แม่หนูเดินไปเลยแค่นี้
เร็วทางขาเยอะๆ เราไม่รอแม่เลยอ่ะแม่
เราเดินให้ทันแม่
จ้ำหมาจ้ำเหรอ
ทุกคน ขอบคุณทุกคนนะ
แม่ค่อยๆเดินอย่ารีบ เดี๋ยวรออยู่ชั้นหนึ่ง
สวัสดีครับผมวันนี้มาในทีมเสื้อหนังนะครับ
เป็นแบบเป็นอะไร
วันนี้มาแบบ มาดูแลลูกสาว
ชายแท้
ฟิลมาดูแลลูกสาวครับวันนี้ ไม่รู้แม่ เจอกันที่ปลายทางอยู่ว่า
เจอกันที่หม้อหม่าล่าค่ะ วันนี้ทำไมพ่อเท่จังครับ
ขอบคุณครับผมปกติพ่อก็เทของพ่ออยู่แล้ว นี่ถือกระเป๋าให้เมียครับ
อ๋อเมียกระเป๋าเมียครับผม
นี่กระเป๋าเธอ กำลังเดินลงมาครับ
ใคร
มานั่งไว้ถ่ายรูปของลูก
มันนี้
ไม่ไหวแล้วหิวข้าวมาก
กชเบลมงตอนมงทำไง
นี่สุดๆ เขารู้หมดเลยว่าเป็นตูนตอนคนจะเบลมงอ่ะ
ลุ้นไหมลุ้นไหม
รู้สุดๆกลัว
ก็ตื่นเต้นตลอดเวลา
เธอมันไม่ใช่ว่าแบบว่าพวกฉันคิดว่าแบบลอยลำมงลอยลำนะก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วว่า
เออ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมด
กฎทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดแต่เราอ่ะเราเชื่อในความพยายาม
แล้วก็ลุ้นของเราอยู่
ถูกแล้วก็ลุ้นคือมีสิทธิ์ที่กชเบลจะมงหรือไม่มงอยู่แล้วเธอถ้าเขาจับมือ
เออ ถูก
แต่ว่าเราอะแค่เชื่อว่าความพยายามมันจะทำให้
เขาเล็งเห็น
เล็งเห็นถึงความพยายามจริงๆไม่ใช่ว่าทีมภูเก็ตรวยหรืออะไรหรอกค่ะแต่ว่าเป็นเพราะว่าความพยายามของเขาจริงๆ
ถูก พลัง ไม่ต้องยกความดีความงามให้พลังด้อมเลย
ใช่ต้อง
พลังด้อมทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช้คำว่าด้อมรวยได้
ด้อมรวยจริง
แต่ทีมรวยไม่ใช่
ทีมรวยก็ส่วนทีมรวยไงแต่เขาบอกว่า
ด้อมก็รวย
นี่ทีมไม่ได้ support เท่าไหร่นะ
ปีนี้ทีมไม่ได้บอกเลยพลังด้อมล้วนๆเลย
พี่คิมไม่ได้แบบ อาจจะมีซื้อตั๋วซื้อบัตรซื้ออะไรบ้าง
ซื้อบัตรเดี๋ยวไม่ได้กดตะกร้า
โอตาก้านี่แบบพลังด้อมทั้งนั้นนะ6 ล้าน7ล้าน10ล้านเนี่ย
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นทุกคนที่อยู่ในด้อมกชเบลทั้งกี่ด้อมนะ8กี่ด้อม อ่ะคนที่อยู่ในด้อมกชเบลทุกด้อมอ่ะโปรดภูมิใจแล้วก็โปรด
พรุ่งนี้เขามี after party บ่ายโมงจะมา
เอาแล้วฉันต้องไปบ้านนู้นนะ
ฮะ
นี่ เพราะฉะนั้นนะฮะทุกคน8ด้อม คนทั้งหมดใน8ด้อมน่ะพวกเราคือแรง support ที่ดีที่สุดที่ทำให้กชเบลมงเพราะฉะนั้นมงแล้วไม่ใช่ว่า
ใช่
จบนะ
กดตะกร้าเพิ่มด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องสนับสนุนลูกสาวไปตลอด
เราต้องสนับสนุนลูกสาวเราจนถึงมงแกรนใหญ่
จนกว่า ถูกจนกว่าถึงแกรนด์อินเตอร์นะฮะทุกคน
แกรนอินเตอร์เลย
นี่เราจะไปกินหม่าล่ากันที่ เพราะฉะนั้นภารกิจเราภารกิจด้อมยังไม่เสร็จสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้น
สุดๆจะเป็นลมแล้วเนี่ย ถูก
งานตอนหลังจากมงเนี่ยกชเบลไม่ใช่สบายฮะ
ไม่ใช่สบาย
เหนื่อยกว่าเดิมนะจ๊ะ
นี่คือกระเบื้องเรา
กระเบื้องบ้านเรา นะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนฝากให้กำลังใจ
support น้องไปเรื่อยๆนะ
เชื่อว่ากชเบล จะทำหน้าที่ Miss Grand Thailand 2025 แบบเต็มที่เพราะชีเป็นคนชอบทำงาน
สุดๆใช่
ชีเป็นคนชอบทำงานเพราะฉะนั้นยิ่งไม่ได้ประกวดแล้วยิ่งไม่มีแรงกดดันแล้ว เชื่อเหอะว่างานทุกอย่างที่ออกมาจากนาง ปังแน่นอน
สุดๆ
แล้วเตรียมรับ MGI เตรียมรับ รับเละ
รับเลย
รับเละต้องบอกแบบนี้รับเละเพราะว่าสปอนเซอร์คือชุดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ยังไม่มง นะฮะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทั้งกชเบลเป็นกำลังใจให้ทั้ง ผมจะใช้เสียงมากไม่ได้แล้วนะ เป็นให้กชเบลแล้วก็ให้ทีมแล้วก็ให้ด้อมทุกด้อมนะฮะ